อืมเยอะ
มันใส่สลิปของได้ที่ช็อตกันได้นะ
ต้องใส่คนละสาม
จะช็อตโคตรยากเลย
ใส่ก็ได้ไม่ใส่
อ้า
เก้า
ว
เก้า มึงทอยลูกเดียวออกสองตัวกูก็แพ้เนี่ย
ทอยดี22ลูกแต่ได้9เอาฮาซะแล้ว
เนี่ยถึงมันเคยจั่วได้
แย่และ เห็นสองอุตส่าห์ดีใจ
4 5
รู้สึกว่าตอนนี้แลน38
3ใบ
เจ็บสามเหมือนกัน ก็ไม่แย่
แลน38เอายัง
ไปเลยครับ
นี่ไงมาอีก
ยังไม่เอาเลย38แล้วนะ
ใช่เหรอ
ใช่
จำได้ว่ามันนกนะ
กูบอกว่า
ได้แค่สี่
ไม่ได้โดนกระทืบ
รวมแรมแล้วอ่ะ
ทิ้งรถบึนบึน
ต้องรวมแรมไหม
ไร
ไม่หาคุกเหรอ
สับกองเล่น
ก็เป็นแลนแบ็กก็ห้า
เอาอยู่บนมือ
คือแลน 33
ใช่เหรอ จริงจังหมดนี่ เขาให้เสิร์ชทำไมอยู่บนมือ
เนี่ยลองถอดดู
อ่าไอ้ตัวนี้
นี่ใส่
ชาร์จโอเวอร์ไป
ก็เอานี่ออก
ชิ้นไม่โดนทิกเกอร์เลยว่ะ เชี่ยเหี้ยเลยวะ ที่
ไม่ใส่ได้
ผมว่าผู้เล่นเท้าที่แท้จริง
มันมีทั้งบอมเอนเทอร์
เริ่มหลังจั่วเด็กคนนี้เข้าสู่
บอมบาดเอาไว้แท็ก ถ้าใส่ต้องใส่คู่กัน
ที่โกงอย่างวะ
นั่นน่ะสิ8,000
ไม่กัด
เนี่ย
ขี้ไปดิ
เซตเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน
โอเวอร์ว่ะ
อุ้ยตายหาแล้ว
100 ล้านจั่ว
โอกาส
อีกรอบหนึ่ง
โอกาส
ขี้ไม่มีผ่าน โอเค รู้เรื่อง เล่นแบบปกติแล้วทีนี้
เชี่ย
ไม่มีใบแจกเคส
กลับไปภาคจี
นอกจากแองเกอร์
ก็ไม่จำเป็นต้องเฮด
รอเข้าคุกเลย
ถ้าพูดกันตรง
โอเค
เอาไหนเล่นเป็น
มันเอาแองเกอร์ออกแม่งนะ
มันมีตัวใหม่ไง
ๆแองเกอร์มันทิ้งได้นี่จากมือ
อ่ะทิ้งคีย์ไม่ฟอยไปไม่ชอบ ไร
เนี่ยตัดออกไปก่อน
ก่อนไปเข้าคุกดิ
เอาไปใส่แหละ กองนั้นอ่ะ
นี่ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ไม่มี ตรงนี้ก็ไม่มี ไปตรงนี้กันนะ
ไปครับ
อะไร
นะ คือจั่ว เทคมันเลยเข้าสู่ เทคบาร์โดนไล่ทับโดนเนฮาเดนไล่ทับ เสิร์ชเกตหนึ่งอะไรก็ได้ขึ้นมือ
ใช้สองได้ขนาดนั้นเลย
เดี๋ยวก็รู้ นี่ไงให้ใช้แล้ว คืน
เหมือนนี้โนกะ
ไม่
ไม่ติด
หมื่น
ครับ
ผ่านเลย
ชิมกัด5,000แล้วว่ะ
จะเนี่ย เอาแค่มอนเอนเตอร์
ความเจริญเล็กๆน้อยๆ
ตีไปเลย ตีกัด
เนี่ยแต่สองเกมนะเกมก่อนได้ก็เช็คโอเวอร์ขาดแล้ว
เอาแค่มอนเอนเตอร์แล้วกัน
คนนี้
โอ้โหกอง
เอาหัวกรอบ อ๋อนี่ในเขาหรือเปล่าวะ
ทำไมไม่คุกไม่ขังแวงก่อนนะ ไอ้นี่มันไม่ได้บวก5,000นะ ต้องขังสองใบป่ะ ใช่ไหมมันต้องมีคุกสองใบป่ะ
ไปแห่ไม่มี
ไม่มีผมบอกว่าผมไม่มีบาแห่ผมเลยใส่เสือไง
เออจริงด้วยว่ะ
เออ
ได้ไหมไม่เพไป ต้องทำตัวอื่นก่อนต้องลงตัวนี้ก่อน
ไม่เหมือนที่นี่ต้องเล่นก็ได้
มีใครบวกบ้างเนี่ย แวนบวกใช่ไหม
คนนี้บอก5,000
แล้วมันจะเอามาเล่นกับเสือยังไง
แวนบอก10,000
ไม่ผมไม่ต้องเล่นเลยไง
ผมเอามาเล่นกับเสือตัวสตรี
เอาไม่ได้
ไม่มีใครจะบวกเนาะ
บอร์ด
ที่มันต้องเล่นกับที่นี่
แล้วก็สตรีบอร์ดไอ้นู้นด้วยไอ้น้องลายสาม
เดี๋ยวเราจะโดนตีออก
เพราะมันต้องใส่ตัวเอง
ขอไปแล้วกัน
อ๋อพีจี
สลับคนนี้บอก5,000
ลองถอดที่นี่ดู
ไม่ทันละ
ปล่อย
สามได้
ไม่มีโอเวอร์แล้ว
เออหรือสองเทิร์น
บอด
คนนี้บอก5,000
เติมอะไร
15
15ทั้งคู่
เติมนี่
ตกทิกหยุด
เติมนี่เติมนี่เติมนี่
ที่พลัง
แล้วก็เติม
25
เนี่ยยังไงพี่ก็ไม่ชอบ
โอ้
ผ่านไป
มันเล่นยากเลยนะ
จัว
ที่เป็นในภาษาอะไรวะ
เข้าใจ
ทิ้งใครดีวะ ทิ้งคีย์แล้วกัน ไอ้โอ๊ตเหรอวะ กิวแนเรมไหลออกมา
เดียน
ไม่มีตังค์ซื้อจน
ขายนะสื่อ
ขายได้ถือต้องมาซื้อเองเหรอวะ เพื่ออะไรอ่ะ
แวนลูกเหมือนกันไง
ยิงให้เยี่ยน สกิลแนเรมโซบัส
นี้ก่อน
ตัวเองกับแวนบวกคนละ5
นี่
นี่นอกเทิร์นยืนมันบวกด้วยใช่ไหมนอกเทิร์น รู้สึกบวกนี่
ใช่
บวกอะไร
บอก5,000
ตรงนี้
คอร์เตอร์บัคประกันหน่อยดิ จีกับ เป็นเนี่ย ตีข้าง กาดไม่ได้อยู่แล้ว
มันเท่าไหร่อ่ะ
มันกาดไม่ได้
มันแค่ข้ามกาดจากมือนี่
ใช่
อินเตอร์เซ็ปได้
ก็
มันเท่าไหร่
26
ตีครั้งนี้ไป
ไม่ได้ไอ้ที่มันเสร็จ
เข้า
ฟอนต์แถวหน้ามือ
ไอ้นี่ก่อนนะ
โกโจ
เดี๋ยวเอาเยี่ยวิบีวิไปเลิกก่อน
เฮ้ยโกโจอ่ะ
ใช่โกโจ เอาสกิลไปไหนก่อนตีฮิต
อาจารย์อิมาดิมง
ไหนแมนสกิลแวนเขาเรียกว่าที่มือไปหนึ่ง
อยู่ก็เลย
เออนั่น
ทำเป็นโกโจไม่เอสพีอ่ะ
นะ
มันใส่แป้ง
มีแต่ว่ามีแค่2ใบ ไม่มีตังค์ซื้อพอใจยัง
เดี๋ยวนะครับ
ที่หาสล็อต
28
ไม่กาดไม่ขี้
มันใส่แป้งผมเลยใส่
นี่ไง EP
เพราะถ้าไอ้มอนไล่สาม
เยอะอย่างวะ
ครบแล้วนี่หว่า
มันตก ไอ้เหี้ยนี่ตกต้องปิดหลุม
ไอ้ตีเวลาตีแวนโอเวอร์ลอด 15,000
เดทด้วยนะไอ้เหี้ยนี่ตกด้วยสามใบตก
คาราบายิงเกรด2 ได้ใบหนึ่งอ่ะยิง
ไม่เป็นไรมีวิธีอยู่
25
มีวิธีด้วย
นี่ไง
ข้างเนี่ย
31
อ๋อแล้วถ้าเหี้ยนี่ตกอ่ะ
5,000
ผมก็ต้องหาวิธีอยู่วะไอ้เหี้ย
อยู่พลัง
31
น้ำแหลก
เอาไปเอาไปผ่าน
จวด จะแสง หาไวฟอยไม่เจอเพอร์โซนา
ที่มันไม่โดนตี
สกิลแวน
เอาใครดี
คุณอาเลย บวกบวกได้ ตั้งโชว์ โฮมเมด
เออแล้วเนี่ยเหรอ
เดี๋ยว
หรือถอดนั่นใส่นี่
ไม่ มีจั่ว
อันนี้ไม่ได้บวก
มอนมันเยอะ
อีกใบ
เลยต้องใส่จั่วเพิ่ม
อุ้ยวนขังขี้เราไปแล้ว
มอนสามชุดนะที่กล้ามันจะมอนสวย
นี่ผมคือ
เท่านี้พอเดี๋ยวมือระเบิด ที่ไหน
กลัวเขาโง่พีจีดีกว่า
โอเวอร์
โอเวอร์ไปแล้วไอวินทิ้ง
เช็คหนึ่ง12ขี้พลัง
เดี๋ยว
13
เห็นไหม ถ้าปล่อยนี่อยู่ดีกูรู้แบบงงๆเลย
ขี้พลังข้างละดอกเลย
ให้เรานะโอเค
ชุบ นานตั้งเฮียนี่แหละ30,000 2 ขีด
33
35,000
ปล่อยเลย นี่อะไร
เอาละ
แตนตัวแสง ตัวน่ะ
พี่อยากให้ใส่ เอ็นสักหน่อยนะ
เหี้ยนี่คือไปแรม
เชียฟู
ถ้าไปแรมก็จะเป็นแรมไล่สี
เนี่ยเล่น เวงกับแวนบอกคนว่า
เหลือแต่แรมไล่สีแล้วนะที่ดูเลย
อยู่เขาได้ไหม
ชุบคิ
ใช่
ชุบจริงด้วย เหี้ยละ
อะไรแย่แล้ว แย่จริงก็เปล่าเต้โกหก
เหี้ยละ
ไอ้เต้โกหกก็แย่แล้ว
เหี้ยละไปทิศแย่ละ
แย่เลย
เหี้ยละ
ไป ตีละข้าง ขี้ให้แวน
พลังให้แวน
ไม่
ออแวน
9 2 1
ส่งผลทั้งหมดให้แวนการ์ด
ให้ครั้งนี้เลย
โอ้ย
ไม่
แล้วพี่จะเสียใจที่ไม่เชื่อผม
เทคแวนเขาได้มาพูดมากว่ะ
ปกติมันเท่าไหร่
ฮะ
ทิ้ง
คนใส่สามสีอ่ะ
ลุกเทคไปหลังแวนตี
ไม่ติดเหรอ
ทายเขาได้
คนใส่
จั่ว ไม่น่ากลัวดิ
สามสี
ไม่ติดอะไรไม่เหรอ
28 2 คิ มี1ได้
ลำบากใจจริงๆที่เรา
จะเอาอะไรหรอ
RPG
ไอ้เขียว
จะเอาอะไรเอา
14 34 39
ทางเท่าไหร่
ค่าตอนนี้มัน16 21 31 31แล้วเดี๋ยวคนนี้ยัดอีก2,000จะเป็น33ตีติงติดติงพอดี
31ตอนนี้31
ใช่เอ้ย14 34 39
39เลยอะพี่ปล่อยได้ทิกทำกัดง่าย
ใช่
ไม่มีไอ้นั่นมา
เข้าใจ
มันชื่อเฮียอะไรแล้วว่าข้อสาม
ยิงไอ้นี่ด้วย
43
ยิงด้วย
โอ้ยยิงด้วยเออ
อะไรนั่นเลย
ยิงหมดแหละ
ฮัลโหล
ผ่าน
นักเลงเหรอวะ
ไม่มีฮัลโหล เต้มีฮัลโหล
มันบวกอีก 5,000นี่หว่าลืม
เต้มีฮัลโหลเหลือนะ
ไม่เป็นไรเกินเลย
ผ่านเลย
เต้
ครับ
มีฮัลโหลเหลือนะ
ฮัลโหลอะไรวะ
ฮัลโหลแฮปปี้โว
แซกแลนหนึ่งใบแล้วเอาแลนสองใบลงมาข้าง
อ๋อไฮโร่นะไม่มีเหรอ
จังหวะเขาหันไป TPG มาขึ้นมือ
จบง่ายจบ ร้ายมาก
เชี่ยไม่มีแรมเล่นแล้วทำไงอ่ะ
สบาย จับนี่
ขยันขันจังวะ
เดี๋ยวอะไร
สกิลแวน จับที่ได้
เชี่ยหมดเลย เหี้ยแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า ขอมือใบหนึ่ง
อ๋อ มือใบหนึ่งใช่ไหม เอาไปเลยสีเขียว
จบแล้ว
แค่นี้ก็ใส่ได้
เหมือนรู้เว้ย
ใช่มันใส่ได้
ประมาณนี้เยอะด้วย
เออมา
ใช่มันใส่ได้
คนนี้บอกหมื่น
มันไม่มีคีย์
คนนี้บอก 5,000คนนี้ไม่บอกอะไรเลย
ไม่มีคีย์
ทำไรนะทำไร บอกอะไรเนี่ยเก่ง
จริงแล้ว
เอาไปเลย33
เนี่ย
ยิง
เลด
ที่นี่ใส่ได้ที่นี่ก็ใส่ได้
คิวเยอะ
เจอเกียร์3เตะพีจีนะ
ต้นเกมอยากตีก็ใส่เยี่ยนี้ได้
จริงแล้ว ทิ้งฮิวเลย
มึงใส่ใบแถบ
ไม่เจอเกตามไหม
มอนมึงใส่ที่นี่ยังได้
ไปหน้าบวกหมื่น นี่ไงเกรด1บวกเกรด2เกรด 3
เออโอเค
แรงเยอะมึงได้เยี่ยนี้ด้วย เอาอะไรอีก
อุ้ย ทิ้งมือหนึ่งสแตนแวน
มึงมีเทคอย่างนั้นด้วยเหรอจริงจังวะ
แล้วก็มึงใส่ได้
25 35
43
มันมีไป
30
33
อะไร
แต่กระรอกโคตรเสียนะมึง
ไม่การอยู่เลยวะ
ฮะ
ต้องมัน
ต้องมันที
มันต้องการอยู่เลยวะ
เอาคำนวณมาแล้ว
นี่กูสามได้เกมวะเนี่ยทำไมมือบางวะ
แต่ถ้าไอ้ที่
ไอ้เหี้ยนี่ก็ใส่ได้
เฮ้ย โรโซน่า
นี่เพิ่ม
เผา
จัว
ถ้าไอ้ที่นี่เพิ่ม
ไม่หยุด เผาไม่หยุดชุดไม่อยู่
ใช้มือเยอะไปหรือเปล่า
กิวคุกโซบาส สองใบ
ไอ้สบายไปเดียวนะครับสบายไปเดียวนะครับ
สองใบ
นี่
อ๋อแล้วไป
ตอนนี้ยังใช้
ขีใบหนึ่งเมื่อกี้
ใช่ เสิร์
เจ้าตัวบูทแม่
ประเด็นคือไอ้ที่เนี่ยพร้อม
ไม่
เฮ้ยทำไมเขามีโกโจทุกรอบเลยวะ
ขนาดไหน เอาละพี่
เอานี่มาเดโมย
เล่นคู่นี้ดีกว่าคุ้มมาเยอะเลย
ชีคลิปโคตรยาวเลย
ฮะ
คลิปโคตรยาวเลย
ส่วนเบิร์ดเนี่ยเอาไว้ไล่ไกล
นี่แค่เกมแรกไง
ไอ้เหี้ยขังไม่หยุด
ถ้าได้ลงบอร์ดมันไหล
ฝั่งนู้นก็ยิงไม่หยุด
มันไม่ต่างกันมากอะหนึ่งตัว แต่ว่า เอาดีกว่า 5 5 ติ
เอ๊ะ ตีโตเสร็จ
สกิลหลังก่อน ไง แบ็คไงเลย เรบาจากแวน
เออ ต้องแม่มึงไฟ
ที่แปดหนึ่งได้
อยากวันไหนเลยวะ
มีได้เดียวเอง นับคีย์ไหมนับคีย์ไหม
โอเค ที่นี่ออกแล้ว
หนึ่งสองสาม สี่ใบ หกใบแล้ว
อันนี้อะไร
แต่มัน
ใส่คีย์สอง
พอ เฮ้ยแปลกๆอันนี้ที่
แต่ว่าประเด็น มันถ้ามัน
แปลกๆแล้ว
แคสสามมันได้สองตัว ถ้ามึงแคสสามอ่ะมันจะได้ก๊อปปี้
ขี้บอกว่า
ไม่รู้สินะ
ตัวมันด้วย
ไม่อยากแพ้โง่ๆอ่ะ
อ๋อ
28นี่กาตะ
ข้อดีมันนะเข้ากับมึงจะชี้ยิงได้สองเป้า
เดี๋ยว
แต่ว่ามันไม่แรงไงถ้าไม่ได้เล่นคู่กับไอ้เหี้ย
ไม่มี
สามเท่า
หลอกลวงใช่ไหม
ออกดีกว่า
26
ออกก็ได้
แปลก
แล้วเดี๋ยวค่อยมาดูไล่ทีละสอง
25
สองใบอ่ะ
การดีป่าวะ
ปล่อยได้ปล่อยได้รอบนึง
เพราะถ้าเกิดจะเล่นไอ้เหี้ยเนี่ยยิงหนึ่งอ่ะ
ปล่อยดีกว่า
เบิ้ลไอ้เหี้ยนี่ก็ไม่คุ้มปล่อย
ผ่านเลย
ก็ถูก
ไปจัว
ส่วนไอ้เหี้ยนี่ที่ใส่มาเพื่อเร่งต้นเกมให้เร็วนี่พยายามเร่งต้นเกม
ไม่มีเพอหมดแล้ว
อืมฮึ
เพราะถ้าเกิดมึงลองนึกสภาพดิ turn สองมึงเล่นไอ้เหี้ยนี่ได้
สกิลแวน
เราเหลือโกโจใบหนึ่ง
turn สอง turn สามเล่นไอ้เหี้ยนี่ได้คือมึงสบายเลย
ขัง
โอ้พี่กะเอาสองสามเลย
เออ
เราต้องโจให้ได้โกโจ
ก็เพราะว่า turn หนึ่
เหี้ยหิวแน่เลย
งถ้าสมมุติเราเล่นคู่เอลใช่ไหมแล้ว
ไม่ใช่ว่ะ
เจ้ากูโจวะ
turn สองเรามีแรมแดนสักใบ เท่ากับเราก็ห้าแล้วนะ
นี่ไงเหลือสองคู่นี้ไง
เชื่อคนนี้บวก 5,000 คนนี้ไม่บวก อย่าแล้วจังหวะทิกเกอร์
ลองนึกสภาพดูดิ
สามเฮียนี้
ขี้แตก
แค่นี้ก็สี่มานาห้ามานา
จุดไม่อยู่เนี่ย
จีจี
แล้วแปะแดนจากมืออีกอะ
เยอะจังไง
นี่ไงห้ามานารวมแล้ว
เยอะดิ
เฮ้ย
ห้ามานาเธอสองมีหกมานา
คาบเส้นคู่เลย
นี่ที่พยายามทำนี่คือให้แบบ นี่ที่ทำอยู่นี่คือเล่นกับมอนนะ
ข้างนี้ยังไม่เข้า
นี่เล่นปิดกับมอนไว้
เราไปข้างนี้ยังคีบพลังนี่เลย
ที่เนี่ยออกได้
เล่นตอน
ทำไมคนนี้ไม่ขึ้นเลยวะเนี่ย
เผลอได้
ลบพลัง
เพราะว่าไอ้เหี้ยนี่มันเล่นคู่กับไอ้อาชญาได้
เล่นตอนเผลอได้ ก็เลยใส่ไป
ตีให้มันหน้าการเลยได้ปะ
20
หรือว่าจะออก
ใส่ก็ได้เพราะ
นี่ชิวโอ้ยหมื่น
ยิ่งมีมอนเยอะไอ้นี่จะยิ่งเล่นง่าย
เฮ้ยบอกมือได้ไง
หลุมเกิน4ใบแล้วหลุมมันเยอะได้
ไม่เห็นมี
การ์ด
จริงๆอะอยากได้
โอ้ยกันได้หมดเลย อะไร
นั่นมากกว่านี้สักหน่อยเหี้ยตัวแปะ additional land
จัว เฮ้ย
มือมันน้อยเนี่ย
ถามจริงโกโจอีกแล้วเหรอ
สองใบ
เพราะไม่งั้น
ไอ้เหี้ยเอ้ย เบื่อว่ะ
ไปเลย
มัน
เอาติดเอาไว้ออก
ฮิว
เฮ้ย
เอาใส่แฟร์
ฮิวไม่ออกเลยน้องเกมเนี้ยพลังแวน
หรือว่าจะใส่แฟร์แทน
เฮ้ยเดี๋ยวหาใบใส่ที่มันเพิ่ม
ฮิว
เฮ้ย
ก็บอกเลยฮิวไม่ออกเลยเกมเนี้ย
กูดันกับตาย
สกิลหลัง
ไม่มีแล้วการป้องกัน
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
เพราะว่าตอนนี้การระเบิดเหลือแค่สองใบแล้ว
คาตาบัส ทิ้งฮิวไปใบหนึ่ง
ก็มันก็ยังดีกว่าไม่มีไง
ที่สามครับหนึ่งได้
จั่วประเด็นคือ
ไม่กาด
คิดไปดิ
จั่วเท่าที่ดูอ่ะจั่วเยอะแล้วนะ
ไม่มีวะ
พลังเวน
ถ้า มันขึ้นอ่ะจั่วคือเยอะมากไอ้เหี้ย
26 ขอห้าเต็มปะ
พวกเหี้ยนี่จั่วจั่วจั่ว เหี้ยวิปเปอร์นี่ก็จั่วได้เหี้ยนี่ก็จั่วได้เหี้ยนี่ก็จั่วได้
เชี่ยระเบิดสี่ใบ
นี่ก็จั่ว
นี่ก็จั่ว
เสพเหรอ
จริงๆพูดถึงไอ้เหี้ยเนี่ยถอดได้
มีแต่คนนี้กันดิ ไม่ได้ อ่ะต่อ
เหี้ยเนี่ยถอดได้
พอแล้วมันต้นเกมแล้ว
อ่านเลย
ช้า
เฮ้ยมาแล้ว
ถ้ามี black market น่าจะดี
ใครไปเนี่ย
ยอมเจ็บ life หน่อย
มันจบเธอนี้แหละพี่ชาย
มึงตีสองแดมกูมึงตีแดมหนึ่งกูก็ทำอะไรไม่ได้แล้วเธอหน้าแวนตีไม่ได้
จริงว่ะ
ตอนนี้แหละ
ปูนพร้อมกอดสุดหล่อเขาไปยัง
ต้องมาแจก แรก
สบาย
จับใคร
แต่ปีสองแล้วกัน ได้จั่ว ยืน8,000 ยืน8,000ขอคนนี้แล้วกัน
ถอดไอ้เหี้ยนี่นะ
ตอนคู่แข่งกันตัวใช่ไหมคนนี้
ใส่อะไรอ่ะ
ไม่มึงได้ใช้บ่อยปะล่ะมีมอนแซกบ่อยปะล่ะแต่ดูมอนขนาดนี้ก็น่าจะได้อยู่นะ
เล่น
ไป
มันเล่นกับใบนี้ได้
เพราะว่าแซก ไอ้เหี้ยนี่ได้
แจ็คนี้ได้และเล่นกับใบนี้ได้
ไม่เหลืออะไรแล้ว
เก็บไว้ก่อนก็ได้ลองดู ก่อน
ปล่อย
พี่ว่าน่าเล่นง่ายสุดแล้วในที่ลองมาเพราะนี่จริงๆนี่ก็ list ประมาณนี้ก็ list ที่พี่คิดไว้
คิดว่าอะไร
เฮ้ยขี้โม้จังวะ
คิดไปสุดท้าย นิ่งหมดเลย
list ประมาณเนี้ยที่พี่คิดไว้
ชิ้นนี้หมดเลย
อ่ะเนาะ
ไม่ต้องเล่นท่าเยอะ
อะไร
แต่เราพยายาม
ทำอะไรได้วะ
ดันต้นเกมให้เร็วหน่อย
พักกันตรงนี้แหละ
เพราะยิ่งต้นเกมเร็วเท่าไหร่ที่นี่จะได้ฟาร์มเร็วขึ้น
เดี๋ยวหน้า จั่ว
ใช่ จะฟังแล้ว
ที่ไม่อยากให้ใส่ Scapeshift เพราะมึงไม่มีซอมบี้ไง
มือเหลือ
ใช่
คือถ้ามึงมี Scapeshift อะ
เล่นง่าย
มันต้องเล่นแบบมีเออร์บอกมี
หกไป
Cabal Coffers มีซอมบี้อะแล้วมึงลากลงมาทีเดียวพร้อมกัน7ใบอะ
หกใบเลยเหรอวะ
เฮียแล้วกูบอกเลยแม่งตึงโป๊ะสัตว์
เชี่ยก็ปิดไม่ได้
อะไรวะ
กู
แถวหน้าเลยไหม
ใช่
อ๋อตัวนั้นแค่ตัวนั้น
ดูก็รู้เลยไอ้เหี้ย ดำใส่นิดเดียวพอ
ลบได้ อันนี้มาจากไหนอะพวกเนี้ยมือโอเค
มือ คาราบายิง
แรงเท่าไหร่นะ
เจอมา20 วันนี้บูทหมื่น
สาม
38
30
แปด
ตัวเองบวก5 35โดนลบไป5เหลือ 30,000
38เยี่ยไม่น่าพอแน่เลยวะ
30,000
ความรู้สึกไม่น่าพอไอ้เหี้ยนี่ซ้ำกูนี่ซ้ำ
20,000 อุ้ย
ไม่ได้
ไม่ฮิต
26
28
ตายแล้ว
สายฟ้า
โอ้ฮิวเลยได้
เชี่ยเพิ่งขึ้น
กระทุน
เออโดน
โอ้ย
อยากให้เพิ่มแรงไปแค่200
แม่งโดนขังอ่ะ โดนแม่งขังท็อป
โดน แพทโทรเรนเจอร์เข้าไป กี่นาที คลิป เกม